ออกสื่อเปิดตัวว่าที่ภรรยาเป็นถึงอดีตนางเอกดัง ขุมทรัพย์ เอ วราวุธ จากพิธีกรนายทุนเงินหนา คุมสามในเครือ ใช้เวลานานกว่าเจ็ดปีกว่าจะมัดใจอยู่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรดังมากความสามารถ เอ วราวุธ แถมยังเป็นถึงประธานบริษัท เซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ซึ่งหลายคนคงเห็นและได้คุ้นหน้าเป็นอย่างดี เพราะเจ้าตัวเป็นพิธีกรเองเกือบทุกรายการเลยทีเดียว ล่าสุดหนุ่มเอได้เปิดตัวหวานใจคนสวย ด้วยการมอบกุหลาบช่อโตเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ทำเอาโซเชียลฮือฮาหนักมาก ซึ่งเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ดาราสาว ออมอัธนียา ที่เคยมีผลงานโด่งดัง อย่างนางชฎาทางช่องเจ็ดนั่นเอง พร้อมเล่าถึงเส้นทางรักที่ต้องใช้ระยะเวลาถึงเจ็ดปี โดยทั้งคู่พบกันในรายการ Step Right Up ใครเก่งใครได้ โดยเอรับหน้าที่พิธีกรรายการและเจ้าของรายการ ส่วนออมเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งวันนั้นต้นหอมศกุนตลาและดีเจเอกกี้ ซึ่งเป็นพิธีกรร่วมรายการได้เล่นมุกให้พี่เอจีบน้องออม จึงได้มีการแซวๆกันในรายการ และเป็นความประทับใจแรกที่ทั้งคู่มีให้กัน จนผ่านระยะเวลาเจ็ดปี ทั้งคู่ได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง จนเกิดเป็นความรักที่น่ารักสุดๆในตอนนี้สำหรับหนุ่มเอ ยังเป็นกรรมการบริษัทที่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐอย่างน้อยสามบริษัท รวมสัญญาอย่างน้อย ยี่สิบแปด รายการ รวมวงเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท เรียกได้ว่าทั้งหล่อ ทั้งรวย และเก่งสมกันมากๆค่ะ